เอาไงดี ไปไม่ไปดี เอานี้ดีกว่า หรือเอาไงดีวะ รู้สึกไหมคะว่าบางครั้งความคิดของเรามันดังออกมาจากในหัวมากเกินไป พอรู้ตัวอีกทีก็พูดออกมาคนเดียวซะแล้วทำเอาเขินคนข้างๆที่มองมาบ้าง แต่จริงๆแล้วแอดจะบอกให้ว่า อาการพูดคนเดียวไม่ใช่อาการที่ผิดปกติทางจิตเสมอไป แต่กลับกัน การพูดคนเดียวเป็นเรื่องธรรมดา แถมเป็นเรื่องที่ดีมากๆอีกต่างหาก เพราะทำให้เราได้ฝึกสื่อสารกับตัวเอง การพูดคุยกับตัวเองนี้ คือหนทางแรกเริ่มในการรักตัวเอง วันนี้แอดเลยอยากพาทุกคนมารู้จักกับการพูดคนเดียว หรือที่เราเรียกกันว่า self talk กันค่ะ แถมการฝึก self talk นี้ หากฝึกตั้งแต่เด็กยังช่วยเสริมความมั่นใจให้กับเด็กได้อีกด้วย Self talk หรือ internal monologue ซึ่งหมายถึงการพูดออกมาคนเดียวดังๆ เกิดจากเสียงในความคิดที่เราทบทวนออกมา ซึ่ง self talk ที่ดีขึ้นอยู่กับว่าเราคิดเนื้อหาอะไรอยู่ณตอนนั้น โดยเราจะแบ่งออกเป็น 3 อย่างด้วยกัน 1. เนื้อหาที่เป็นบวกกับตัวเอง มีไว้เพื่อให้กำลังใจตัวเอง เช่น วันนี้ทำได้ไม่ค่อยดีเลย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะ 2. เนื้อหาภาพรวมที่เป็นการอธิบายทั่วไปที่พบได้บ่อยที่สุด เช่น วันนี้อากาศร้อนมาก เฮ้อวันนี้ชงกาแฟหวานไปหน่อย ทำไมรถติดจัง เป็นการพูดถึงภาพรวมโดยสรุปกับสิ่งที่เราเจอ 3. เนื้อหาที่ค่อนข้างไปทางลบกับตัวเอง เช่น ทำไมทำอะไรก็ไม่ดีเท่าคนอื่นเลย เรานี่มันช่างไร้ค่า ทำไมเรารู้สึกโดดเดี่ยวจัง คนอื่นต้องไม่ชอบเราแน่ๆเลย เป็นต้น ในทางจิตวิทยาบอกว่า โดยปกติแล้ว คนเราทุกคนจะมีความคิดทั้ง3ด้านสลับไปมาอยู่เสมอ ทั้งด้านบวก ด้านลบ แต่หากว่ามีด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป ก็จะส่งผลกระทบกับตัวเรา เช่น การพูดในด้านลบที่บั่นทอนมากจนเกินไป จะส่งผลให้ตัวเราเกิดความเครียด สร้างความไม่มั่นใจให้กับตัวเอง และหากเป็นเช่นนั้นในระยะยาว อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง และนำไปสู่การเป็นโรคซึมเศร้าได้อีกด้วย วันนี้เราจะมาพาฝึกการพูดบวก คิดบวก เพราะการ self-talk ในด้านดีๆนั้น มีประโยชน์มากกว่าที่เราคิด ซึ่งเราสามารถฝึกจิตและปรับความคิดของเราง่ายๆ ได้ดังนี้ 1. หมั่นสังเกตความคิดของตัวเราเอง อาจจะเขียนออกมาเป็นไดอารี่ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเสียงความคิดในหัวเรา มีความคิดด้านบวก ด้านลบมากน้อยแค่ไหน การมีความคิดด้านบวกลบเป็นเรื่องปกติ แต่หากมีความคิดที่ลบมากเกินไป อย่างน้อยที่สำคัญที่สุดคือ การรู้เท่าทันความคิดและปรับตัวได้ทัน 2. หยุดพัก ลองมองกลับมาดูตัวเอง และพูดคุยกับตัวเองอีกครั้ง เพราะคำพูดของเรามีผลทั้งกับตัวตน ความรู้สึก และความคิดของเราเอง ถ้าการที่เราคิดหรือพูดแบบนั้นใส่ตัวเอง มันไม่ได้ทำให้เรามีประโยชน์ หรือรู้สึกดีขึ้น ลองพักและปรับเปลี่ยนให้เป็นสิ่งที่ cheer up ให้ตัวเองดีขึ้นได้ 3. ปรับเปลี่ยนคำในหัว เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความคิดลบขึ้นมา ลองปรับให้มันกลายเป็นคำพูดเชิงบวกและส่งเสริมตัวเรา เช่น เปลี่ยนจาก ฉันไม่สามารถทำมันได้ เป็น ฉันจะลงมือทำมัน เปลี่ยนจาก ฉันต้อง เป็น ฉันต้องการที่จะทำ เปลี่ยนจาก ฉันควร เป็น ฉันเลือกที่จะ จากนั้นลิสต์สิ่งต่างๆที่ต้องทำออกมาดู แล้วเปลี่ยนคำพูด หรือความคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เชื่อไหมว่าเมื่อมุมมองเราเปลี่ยน เราอาจจะพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่แบบที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนเลย ประโยชน์จากการพูดดี นอกจากจะทำให้รู้สึกลดความเครียดในตัวเราได้แล้ว หากเราฝึกบ่อยๆ ก็จะได้รับประโยชน์อีกหลายด้าน เช่น 1. การจัดการอารมณ์และความคิด ทำให้เรามีสติ ช่วยในการคิดและตัดสินใจ เพราะการพูดกับตัวเอง เป็นการทบทวนความคิดในสมอง และช่วยให้เราคิดแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีขึ้น 2. ฝึกความจำ จดจ่อกับสิ่งที่ทำ ช่วยให้เราไม่หลงลืมง่ายเกินไป 3. ปรับอารมณ์ที่ขุ่นมัวให้ดีขึ้น และช่วยเพิ่มความรู้สึกดีต่อตัวเอง 4. ลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ เช่น ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันและความจำดี ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด รวมทั้งช่วยให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้น หากใครรู้ตัวว่าเป็นคนที่มีความคิดค่อนข้างลบ เราสามารถฝึกความคิดและการพูดให้ดีขึ้นได้ โดยวิธีที่แอดแนะนำไปข้างต้น แต่หากว่าลองพยายามแล้ว ยังมีความรู้สึกพูดในเนื้อหาเชิงลบมากกว่าปกติ และรู้สึกว่ามันบั่นทอนความรู้สึกเรื่อยๆ พฤติกรรมดังกล่าวอาจก่อให้เกิดความเครียดและโรควิตกกังวล หรือโรคซึมเศร้าได้ในอนาคต แอดขอแนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ เพื่อรับคำแนะนำที่ถูกต้องในการปรับพฤติกรรมเป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ